ทำไมเราพระเจ้าต้องเริ่มต้นจากการถวายสิบลด พระองค์บอกว่าถ้าสางนั้นเป็นของเรา ผลแรกก็คือว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นลูกคนแรกสัตว์ตัวแรกทุกอย่างเป็นของพระเจ้านั่นคือผลแรกและถ้าสางคือพอสิบตัวหนึ่งตัวเป็นของพระเจ้าเขาเรียกว่าสิบชักหนึ่งปกติแล้วดิฉันเนี่ยพูดออกมาเนี่ยไม่ค่อยถูกต้องว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันคิดแล้วมันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แท้ที่จริงแล้วสิบชักหนึ่งและทำไมพระเจ้าถึงได้บอกว่าสิบถึงนับสิบเพราะเรานับเป็นล้านแล้วก็หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดก็คือหนึ่งใหม่ถึงยี่สิบ ยี่สิบนับหนึ่งใหม่เป็นสิบนั่นแหละพระเจ้าจึงได้ให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะและพระองค์ทำไมถึงได้บอกว่าสิบเปอร์สิบชักหนึ่งเนี่ยมันสำคัญยังไงสำหรับพระองค์เพราะว่าสิบชักหนึ่งเนี่ยเท่ากับสิ่งนั้นเมื่อเราถวายกับพระเจ้าทั้งหมดก็คือเป็นตัวแทนของทั้งหมดที่เรามีดังนั้นทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยเราก็พาสิ่งที่เรามีในชีวิตเนี่ยเข้ามาอยู่ในร่มมีพันธสัญญากับพระเจ้าเมื่อเรามีพันธสัญญากับพระเจ้าและเราถวายกับพระเจ้าทุกอย่างที่เรามีในชีวิตเลยเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ไปด้วย พระองค์จึงเข้ามาปกป้องเราปกป้องทั้งครอบครัวของเราปกป้องทั้งการงานของเราปกป้องทั้งหมดทั้งร่างกายของเราก็จะมีสุขภาพดี เป็นสัญญาที่พระเจ้าบอกนะคะและพระเจ้าก็พูดในพระคัมภีร์อย่างนั้นตลอดนะคะเราก็มีโอกาสที่เพื่อนๆเราเป็นพยานคนที่ถวายสิบลดอย่างสัตย์ซื่อคนที่ขึ้นมาเป็นพยานที่นี่ทุกคนเป็นคนที่สัตย์ซื่อในการถวายสิบลดดูเหมือนแล้วบางครั้งเนี่ยชีวิตของเรามันอาจจะดูตกต่ำ แต่ไม่ต้องห่วง เรามารซาตานมันเข้ามาทดสอบ ให้เราพูดเหมือนอาจารย์จอยส์อาจารย์จอยส์เนี่ยดิฉันฟังคำพยานของเธอนะคะ เธอก็ถวายสิบลดเธอถวายพิเศษแล้วก็มีอาจารย์คนหนึ่งนะคะเป็นผู้รับใช้ใหญ่โตมาเล่าให้ฟังว่าผมได้รับการอวยพรตรงนั้นอวยพรตรงนี้ผมถวายแล้วผมไม่ได้ละ โอ้เขารู้เอ๊ะได้รับมากเหลือเกินอาจารย์จอยก็รู้สึกเสียใจว่าทำไมตัวเองไม่ได้รับ โกรธนึกอยากจะโกรธพระเจ้าเหมือนกันแต่นึกอีกทีไอ้มารต่อให้ฉันไม่ได้อะไรจากพระเจ้าเลยฉันก็ยังถวายและฉันจะทำตามพระคำของพระเจ้าหลังจากนั้นเขาทะลุทะลวงหลังจากนั้นอาจารย์จอยส์ได้รับเต็มๆเลย และได้รับมาตลอดเลยพระเจ้ากำลังทดสอบหัวใจของพวกเรา ว่าเรานั้นเชื่อฟังพระองค์ขนาดไหน และทุกอย่างพระองค์ต้องการการอวยพรให้กับเราอย่างมากมายนะคะดิฉันได้เห็นเลยนะคะว่าอย่างเช่น เอ่อ พระเจ้าเนี่ยพูดว่าการถวายสิบลดเนี่ยมันคือถวายใจของเราให้กับพระเจ้านั่นเอง สิบลดสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือส่วนสำคัญเป็นส่วนบริสุทธิ์และพระองค์จึงได้พูดไว้ในมาระคีว่าอะไรคะว่า เจ้าช่อเราเหรอเจ้าปล้นเราเหรอในพระคัมภีร์เขียนเลยว่าปล้น ในเอเฟซัสบอกว่าอะไรถ้าคนขโมยก็อย่าขโมยอีก ให้ทำมาหากินซะจะได้มีให้กับคนอื่น เราขโมยคนธรรมดายังแย่นี่เราขโมยพระเจ้าเราปล้นพระเจ้าคิดเหรือว่าพระองค์จะอวยพรตอนที่พระองค์จะอวยพรมารซาตานมันก็บอกว่าเน่เน่เน่พระเจ้าอย่าละเมิดคำพูดของพระองค์ พระเจ้าไม่สามารถละเมิด คำพูดของพระองค์ได้ถ้าพระองค์บอกว่าเมื่อเป็นอย่างนี้จะได้อย่างนี้ก็จะต้องได้เพราะอาจจะต้องรอคอยเวลาที่พระเจ้าทดสอบใจเราแค่นั้นเองแต่ยังไงก็ต้องได้ นะคะเพราะงั้นเนี่ยเราอย่าคิดพอถึงวันนี้แล้วเราก็มารซาตานมันจะเข้ามาและทำให้เราเนี่ยล้มเหลวทำให้เราคิดว่าทำไปไม่เกิดผลถ้าเราคิดอย่างนั้นเราก็ถามว่าพระเจ้าเนี่ยโกหกเชื่อไม่ได้ดิฉันบอกเลยนะคะว่าถ้าใครไม่ได้ทำตามนี้คุณจะเริ่มติดหนี้อย่างมาก เพราะพระเจ้าบอกว่าจะให้เห็นว่าระหว่างคนอธรรมกับคนชอบธรรมเพราะนี่คือยุคสุดท้ายพระองค์ต้องการคนที่มีหัวใจกับพระเจ้าพระองค์ต้องการที่จะยกขึ้นมาจะให้เราสำแดงตนเป็นพยานให้กับพระองค์ และพระเจ้าบอกว่า สิ่งที่เราทำให้กับพระเจ้าเนี่ย ไม่เคยสูญเปล่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักษาคำพูดนะคะถ้าเราไม่เชื่อฟังในเรื่องนี้เราจะเห็นว่าแม้แต่ครอบครัวก็จะพัง แต่ถ้าเราเชื่อฟังเรื่องนี้เมื่อเราถวายพระเจ้าทุกอย่างในชีวิตของเราก็จะบริสุทธิ์ถึงแม้ครอบครัวของเราที่ยังไม่เชื่อก็จะคอยบริสุทธิ์ไปด้วยและวันหนึ่งเขาก็จะมาเชื่อพระเจ้า